สวัสดีครับ สวัสดีกับคอบอลทุกท่านด้วย วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะ ก็จะจัดรายการเทพบอลคัดแนวทางนี้ทั้งหมด สาม คู่นะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครความเห็นไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วอย่างเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มมาเราดูใต้ description ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เป็นในเรื่องของฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เร็ตเทนนั่นเองครับ เป็นคู่เดกฟอร์สครับ เจอกับในเรื่องของทางแซนไวเคนนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มของทางเดกฟอร์สเองห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสามเสมอไปสองครับไม่แพ้ใครเลยครับและเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งฟอร์มโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นครับกับกันกับในเรื่องของทางแซนไวเคนครับที่ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดของเขาก็ชนะถึงสี่เกมครับเสมอไปเพียงแค่หนึ่งเกมและสี่เกมหลังสุดชนะทุกนัดครับและเกมไปเยือนเดียวเนี่ยชนะสองเสมอสามครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของทางแซนไวเคนเองก็ดูดีมากๆครับแล้วก็ในเรื่องลำดับก็อยู่ลำดับที่ดีกว่าทางดิกฟอร์สด้วยและกระแสวันนี้เปิดมาครับดิกฟอร์สเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเท่านั้นครับแต่ผมมองว่าวันนี้ทางแซนไวเคนเองก็น่าจะมีลูกสวนลูกหน่วยมั่งนะครับผมก็น่าจะมีแค่หนึ่งประตูให้เห็นนะครับก็เลยมองว่าโอกาสที่มันจะมีสามประตูมีแน่ๆครับด้านนี้ผมมั่นใจว่าคู่นี้ยังไงก็สูงออกมาแน่ๆนะครับด้านนี้ขอมองไปที่ทางสกอร์สูงได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นอัคชิเทนครับเจอกับในเรื่องของออเดวอร์ดนั่นเองครับคู่ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดครับเป็นทางออเดวอร์ดครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของอัคชิเทนครับแพ้มาแล้วสามเกมติดครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่ครับแต่เกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยห้าเกมหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดเพิ่งแพ้วาเบิร์กมาแต่ก่อนนั้นเขาก็ทำได้ดีนะครับกับการกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางออเดวอร์ดครับที่ห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสองแพ้ไปสามครับและเกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยแพ้มาแล้วนะครับผมสี่เกมนะครับผมแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวโดยรวมสำหรับห้าเกมหลังสุดกับเกมไปเยือนดูย่ำแย่อย่างมากครับแล้วก็ในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ทางอาร์ชิเทนครับอยู่ลำดับที่ดีกว่าคืออยู่ลำดับที่เจ็ดครับส่วนออเดวอร์ดครับก็อยู่ลำดับที่สิบสามเลยนะครับผมมีลำดับที่มีความห่างกันเยอะมากๆครับถึงในเรื่องของ Head to Head ครับทางออเดวอร์ดครับอาจจะดีกว่าแต่ผมมั่นใจว่าทีมวันนี้นะครับผมอาร์ชิเทนน่าจะเฉือนไม่ได้มาตรฐานณปัจจุบันนี้ทางอาร์ชิเทนดูดีกว่าจริงๆนะนี่ขอมองที่ทางอาร์ชิเทนได้เลยนะครับและไปดูตัวท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางซันสวาลครับเปิดบ้านต้อนรับเกมเยือนทางโอเรโบนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางโอเรโบนะครับผมที่เปิดบ้านมาแพ้ซันสวาลด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองแต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางซันสวาลครับในการแข่งขันมาทั้งหมดสิบเกมหลังสุดครับแพ้ไปถึงเจ็ดครับเสมอไปสามฟอร์มโดยรวมย่ำแย่มากกับกันกับในเรื่องของทางโอริโบครับก็แย่พอๆกันครับห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับก็ต้องบอกว่าสองทีมที่ฟอร์มแย่กันทั้งคู่ครับแต่ถ้าให้มองให้เรื่องของมาตรฐานณปัจจุบันนี้ทางสวาวเองนะครับผมถึงจะดูแย่จริงแต่เขายังได้เปรียบเรื่องของเกมเจ้าบ้านครับแล้วกระแสตอนแรกเปิดมาโอริโบต่อก็จริงตอนนี้ไหลลงมาเสมอแล้วผมมองว่ากระแสมันเทไปทางที่เจ้าบ้านขนาดนี้นะครับผมก็นัดนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านน่าจะเฉือนชนะได้ครับตอนนี้ขอมองที่ทางซันสวาวไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ